สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์การพัฒนาเกมนะคะ เรื่องเกมเพื่อการศึกษาKahootค่ะ โดยมีสมาชิกดังนี้ 1. นางสาวศศิวิมลทองเกิด 2. นาย Apiwat Prasinchai 3. นางสาวภัทรานิชเฟื่องแก้ว 4. นายจักรพัฒน์มากข้าง และดิฉันนางสาวภัทรวดีหลังเหมือนค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะครับ ในสังคมปัจจุบันข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน และเนื่องจากเทคโนโลยีต่างๆ ในปัจจุบันได้พัฒนาได้มากไปมาก และราคาไม่แพงทำให้การใช้เทคโนโลยีมีสารสนเทศใช้ได้ง่ายขึ้น และทุกคนสามารถหานำมาใช้ในระบบสารสนเทศนั้นอาจมองง่ายๆว่าเป็นการนำข้อมูลต่างๆ มาประมวลผล ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้และเทคโนโลยีที่ช่วยในการประมวลผลข้อมูล ก็หนีไม่พ้นเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เมื่อคอมพิวเตอร์พัฒนาไปมากขึ้น ก็ทำให้ระบบสารสนเทศต่างๆ พัฒนามากขึ้นด้วยครับ
เอกสารที่เกี่ยวข้อง เอกสารและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องลักษณะการทำงานของโปรแกรม ชื่อตัวละครในการ์ตูนวัยเด็ก ความหมายของแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันหมายถึงโปรแกรมหรือชุดสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เพื่อให้หางานตามคำสั่งและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ โดยแอปพลิเคชันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าส่วนติดต่อกับผู้ใช้ เพื่อเป็นตัวกลางการใช้งานต่างๆ
ขั้นตอนการทำแอปพลิเคชันนะครับ 1. ออกแบบรูปภาพหน้าปกแอปพลิเคชัน และรูปภาพคำถามใน Photoshop C เข้า Google Drive สร้างโฟลเดอร์ และอัปโหลดไฟล์ภาพหน้าปกกับภาพคำถามเก็บไว้ในไดรฟ์ของเรา 3. แชร์โฟลเดอร์ เปลี่ยนลิงก์เป็นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนมีลิงก์จะดูได้ 4. สร้างโจทย์คำถามและคำตอบของผู้เล่นใน Google Sheet เพื่อให้เราได้ทราบข้อมูลการตอบคำถามของผู้เล่น 5 6. ใส่ภาพหน้าปกแอปพลิเคชัน 7. เปลี่ยนหัวข้อ เปลี่ยนคำถาม Kahoot การ์ตูน 8. Install เกม 9. เพิ่มรูปภาพคำถาม 10. ทำคำถาม choice 11 นะครับ ทำการเฉลยคำตอบและการให้คะแนน 12. ตั้งค่า Show Score เปลี่ยนสีของแอปพลิเคชัน และเลือกไอคอนของแอปพลิเคชันตามที่ต้องการ 13. แชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับ 14. ทำการสแกน QR Code หรือ Copy Link ส่งให้เพื่อนๆ
ผลของการดำเนินงานการจัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทการประยุกต์ใช้ เรื่องการทำแอปตอบคำถามการ์ตูน มหาสนุกสำหรับเด็ก มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสร้างคำถามในแอปพลิเคชัน มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ในด้านคำศัพท์ และเพื่อสร้างความสนุกสนานควบคู่ไปด้วย กับความรู้คณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานตามขั้นตอนการดำเนินงานที่ได้วางแผนไว้และได้นำเสนอเผยแพร่ผลงานผ่านทางเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตที่สามารถเข้าถึงได้ทุกเวลา และทุกสถานที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในโลกออนไลน์และรวดเร็วในการรับข้อมูล
ค่ะ สรุปผลการดำเนินงานนะคะ การดำเนินงานโครงนี้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้คือ เพื่อเป็นสื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการสร้างคำถามในแอปพลิเคชัน โดยมีคำศัพท์และรูปภาพประกอบ โดยนำเสนอผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่มีทั้งรูปภาพที่ทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ช่วยสร้างความสนใจช่วยพัฒนาให้ความรู้ของผู้ชม มีความเข้าใจเห็นความสำคัญของแอปพลิเคชัน และเทคโนโลยีสารสนเทศที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นในปัจจุบัน การทำโครงงานครั้งนี้ช่วยในเรื่องการศึกษาฝึกให้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์ได้ไวยิ่งขึ้น จึงเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ วันนี้นะคะกลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
แล้วเครื่องของผู้คุมเกมนะคะ จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะคะ โดยกด play อันนี้มึงไปเร่ง speed เอานะ และรอ PIN นะคะ ที่เครื่องคอมพิวเตอร์จะกำหนดมาให้ นี่นะคะคือ PIN ที่ผู้เล่นจะต้องใส่ลงไปค่ะ และใส่ชื่อเล่นหลังจากใส่ PIN เสร็จแล้วค่ะ แล้วหัวเครื่องเมื่อเพื่อนเข้ามาครบแล้วนะคะ กดสตาร์ทได้เลยค่ะ
อะไรข้อสองข้อเหรอ
แป๊บหนึ่งสี่เบะ
เอาข้อสองข้อ
นี่นะคะ โจทย์จะขึ้นที่เครื่องของผู้คุมและเครื่องของผู้เล่นจะมีแค่ choice เท่านั้นค่ะ อันนี้ไปนั่นต่อนี่นะคะพอเล่นเสร็จแล้วจะมีคะแนนขึ้นมาทันทีเลยค่ะ